ให้เต็มไปเลยฮะให้เรียบ เราจะประหยัดเวลาในการฉาบ เหมือนฉาบไปในตัวเลย นะฮะใส่ดินให้เต็มให้เรียบ เราจะฉาบน้อยๆเราจะฉาบบางๆ ขั้นตอนตัวนั้นจะใช้เวลาน้อยลง
แล้ว เวลาก่อบ้านดินนะครับ ก่อบ้านดินเนี่ย คือถ้าวางลงไปก็คือวางลงไปเลย ถ้ามันไม่ได้ระดับยังไงเราก็ใช้มือ เคาะ หรือว่าถ้ากลัวเจ็บมือก็ไปซื้อค้อนพลาสติกค้อนยางมาเคาะได้ แต่ถ้าเราจะไปจับโยกอย่างนี้นะครับ คือชั้นแรกชั้นสองอ่ะมันโยกได้อยู่ แต่ชั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเราโยกผนังมันก็โยกตาม มันจะล้ม
1 วันก่อได้ขึ้นได้แค่1 เมตรนะครับรอบบ้าน1 เมตร ถ้าเกินนั้นโอกาสล้มเพราะว่าตอนนั้นมันจะไม่แห้ง มันจะล้ม ผนังจะล้ม อย่าขยันเกินไปนะครับทำบ้านดิน
ก็ปล่อยต้องปล่อยให้มันเซ็ตตัวก่อน
ครับอีกวันมาก่ออีกเมตรหนึ่ง
ประมาณ อ๋อ
ไอ้1 เมตรยังไม่เป็นไรแล้วกลัวมันจะไม่ถึง1 เมตร
ต่ำกว่า1 เมตรได้ เมื่อกี้น้องนี่บอกว่าทำให้หนาถ้าแนวตั้ง มีผลอะไรไหมคะ
ก็ให้
ใครดี
ตัวไหน
คือต้องการที่จะตั้งแบบนี้ครับแต่ว่าตัวข้างในนี้ไม่ใช่ตัวข้างนอกนี้
ครับ
แต่ว่าเราทำให้เนี้ยมันหนาขึ้นมาอย่างนี้ตอนนี้เราเข้าบล็อกครับ
ตัวนี้หนาขึ้นใช่ไหม
แต่ว่ามันจะได้ความสูงแบบนี้
ได้ครับ คือตอนที่เราก่ออยู่ เมตรหนึ่งเนี่ย มันก็ยังยกได้อยู่ ระดับเนี้ย
โอเค
ครับ ระดับเนี้ย จะเลิกทำแล้ว อันนี้นะครับ ขนาดนี้ถ้าจะยกขึ้นไปชั้นบนนี่ก็เหนื่อยแล้วนะฮะ
เข้าใจ
โอเคนะครับ
ไม่น่าบอกให้ไปเจอเอง
ไม่เราก็ทำอันเล็กขนาดที่เรายกได้
เวลาก่อนะครับ ตรงเนี้ยเราก็ใส่ดิน
ทำสายพานขึ้น
ไว้ประสาน บ้านดินนะครับ ตอนทำก้อนอิฐเนี่ย มันจะทำให้เราท้อมาก เพราะว่ามันกว่าจะได้แล้วมันก็เหนื่อยด้วย นะครับ มันจะทำให้เรายิ้มได้ตอนที่เราก่อ เพราะมันก่อขึ้นเร็ว นะครับ ข้อดีอย่างคือบ้านดินเนี่ย เราไม่ต้องเก่งช่างปูนก็ได้ เพราะว่าเราใช้สายตา เล็งเอา นะครับ เวลาก่อ ก้อนหนาขนาดนี้ ถึงมันจะเป็นคลื่นมันก็ดูคลาสสิกนะครับ
แล้วแต่ชอบแล้วแต่คนชอบ ชั้นต่อไปวางอย่างนี้นะครับ
บอกว่าอย่าไปขวางไม่มีหู
อย่าวางตรงกันอย่างนี้นะฮะเพราะว่ามันจะไม่แข็งแรงในการก่อมันจะล้มได้ เราต้องวางสับเหมือนกัน
ใครอยู่ใกล้
บ้านปูน
เอาที่
กำลังเลยเนี่ยนั่ง
สนใจอยู่นะเอาเลย
มีคนทำแล้วตรงนั้นไม่ได้ต้องทำทุกขั้นตอน
เอาเห็นว่าจะให้ก่อคนละ5ก้อนมาเลย
ครับ
10ครับ
10เหรอผมคนสุดท้ายไม่มีปัญหาแล้ว
เพราะไม่เหลือแล้ว
ก่อตรงนู้นนะครับ
หาคนส่ง
เวลาชั้นต่อไปนะครับวิธีหักก้อนอิฐก็ อย่างนี้ นะครับ
เรื่อยเลย
ใช้มือสับ
ง่าย
ฝีมือจริงๆฝีมือจริง
หนักไหม
ๆนะ
เออมันต้องอย่างนั้นดิ
ผมว่ามีคนอดใจไม่ไหว
เนี่ยจะได้ตามคนแรกเลยนะเนี่ย
พี่ยุงกัดหน้าครับยุงกัดหน้า
ต้องแทนแล้ว
ก็สับวางอย่างนี้นะครับ
ไม่ต้องสลัดแรงหรอกลูก
เรื่องโครงสร้างนะครับ
เป็นนี่วันเนี้ย
โครงสร้างนี่เหมือนบ้านทั่วไปทั้งหมดนะครับก็คือ ทำเสามุงหลังคาไว้เพียงแค่ว่า เอาดินเนี่ย ไปแทนผนังในส่วนนั้นนะครับ ก็ บางคนที่มีบ้านปูนอยู่แล้วจะไปทุบออก ก่อดินใหม่ก็ได้นะครับ
ขอเติมดีกว่าไหม
ในช่วงแรกๆที่พี่โจทำนะครับ พี่สาวเขามาเห็นแล้วเขาชอบ เขาก็ไปรื้อบ้านรื้อผนังปูนออก แล้วก็ก่อบ้านดินแทนนะครับ โครงสร้างทุกอย่างเหมือนกันทั้งหมดนะครับเรื่องการรับน้ำหนักอะไรนะ ก็เทคาน เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าที่ต่างไปคือวงกบ กระเป๋าใครครับ
ผม มีเงินอยู่ล้านนึงเนี่ย
ที่ต่างไปก็คือวงกบนะครับ วงกบของบ้านดินน่ะ ไม่ว่าจะเป็นประตูหรือหน้าต่าง ควรจะมีปีกข้างบนข้างล่างนะครับ มีปีกนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ให้ดินยึดนะครับ เวลาที่เราก่อ
ควรจะยื่นออกกี่เซนนะฮะ
ก็อย่างน้อยสัก15 เซนนะครับ
โอเค
ครับ แล้วทีนี้นะครับ สำคัญมาก คือไม้ตัวบนเนี่ยครับ ไม้ตัวบนควรจะหนา อย่างน้อยสัก3 นิ้วขึ้น นะครับ เพื่อที่จะรับน้ำหนักก้อนอิฐ นะครับ ไม่ให้มันแอน ถ้าเป็นประตูบ้านเนี่ย ถ้ายิ่งกว้างก็ต้องยิ่งหนานะครับ ถ้ามันหนามากๆ เราก็ เทปูนนะครับ เทคานปูน ทับหลังประตูได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นวงกบไม้ก็ได้ครับ ก็เทเป็น วงกบปูน
ไว้เลย
ใส่กระจก ได้นะครับ ทีนี้เรามาดู วิธีวางวงกบ ไปก่อน
เอาจริงเลยนะเนี่ย ไม่ได้ทิ้งนะ
ไม่ใช่เล่นๆนะคะ
เอาจริงเลยนะ
ไม่ใช่เล่นๆนะคะ
ใครทำเสร็จจะให้มันพักฟรีหนึ่งคืนเนี่ย
ต่อเลยครับต่อเลย
อนุญาต
จะเขียนชื่อสลักไว้ด้วยเนี่ย
ใช้ตัวไม่มีหูมันไม่รู้
ฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังไม่รู้ เดี๋ยวยืมไปบ้านเดือนนึงไหนนะ ยืมไปบ้าน ดินที่เราย่ำไว้เมื่อกี้ใช่ไหมคะ ดินที่ย่ำกันไว้
ย่ำก่อนกินข้าว
ต้องมีการหมักให้เค็มเหมือนปูนไหม
ไม่ครับ
ไม่ต้องเลยใช่ไหม
นี่วางก็วางเลยครับ
ไม่ใช่ไปทำระดับนี้ที่บ้านนะครับ นี่สมมุตินะฮะ
แต่ว่านะครับ เวลาเราวางเนี่ยเราต้องมีระดับน้ำจับด้วยนะครับ ครับ
จะได้ว่าช่างมีระดับ
ช่างไม่มีระดับ
จะไม่มีระดับเลย
เฮ้ยช่างไม่มีระดับเก่งกว่านะ ไม่ต้องใช้ระดับ
ใช้กะ
ดินที่มันล้นข้างๆนะครับ เรามาแต่งวันหลัง นะครับ เพื่อที่จะให้มันหมาดก่อนค่อยมาแต่งออกเอามีดปาดออกได้นะครับ
ดีครับ จะดีมาก
อะไรนะ
หรือว่าเป็นตัวอย่างวันนี้
ตัวอย่างเฉยๆครับ
อ๋อนึกว่าจะ เปิดไปไหนกัน
คงถ้าเก็บไว้คงเป็นประตูครับ
เวลาวางวงกบนะครับ
นี่วาง
ที่เราวางไว้นะคือให้มันกินประมาณก้อนหนึ่งพอดีพื้นที่ อย่างตัวนี้นะครับ คือมันต้องเผื่อดิน ที่จะโอบด้วย จับให้ด้วยครับ คาถาหมดเมื่อกี้ใช้คาถาไว้ ชึบ ตรงนี้มันจะแหว่งเพราะว่า ปีกของมันนะครับ ไม่เป็นไร เราก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน
มาเติมทีหลัง
เวลาเราวางวงกบเนี่ย คือ วันนี้เราก่อแค่ตัวนี้ก่อนให้มันทับตีนของวงกบก่อนฝั่งนั้นก็ก่อทับเหมือนกัน แล้วพรุ่งนี้ ดินมันเซ็ตตัว เราก็มาก่อขึ้นให้มันถึงระดับนี้ นะครับ ทีนี้อีกวันหนึ่งดินมันเซ็ตตัวเราก็ค่อยมาก่อตัวนี้ ตรงนี้นะครับ ก็คือให้มันมาจบเต็มก้อนนะครับ แล้วเวลาที่เราวางข้างบนเนี่ย เดี๋ยวช่วยจับวงกบด้วยนะครับ เผื่อคาถาไม่พอ
ถ้าไปทำที่บ้านวงกบหน้าต่างนะครับ ไม่ต้องให้กว้างมากนะครับ เพราะว่าน้ำหนักของดินมันจะหนักมากมันจะกดตัวเนี้ยมันจะแอ่น แล้วมันจะเปิดปิดหน้าต่างไม่ได้พยายามให้มันแคบแต่หลายบานก็ได้ ประตูก็เหมือนกันนะครับ เพราะน้ำหนักที่เลยขอบประตู
ให้มันเป็นช่องเล็กๆอย่างเงี้ย
หรือข้างบนให้มันมีผนังน้อยที่สุดตรงขอบประตูข้างบนนะฮะมันจะไม่ต้องรับน้ำหนักมาก แต่ถ้าประตูอยากได้ประตูกว้างๆใช้ไม้หนาๆไม้หนาๆทับขอบหน้าต่างอีกทีนึงวางยาวเลยประมาณสักให้มันยาวไปเลยมันจะยึดหน้าต่างให้แข็งแรงด้วยแล้วก็รับน้ำหนักข้างบนได้ด้วย
ตัวนี้นะครับ สมมุติว่าเราก่อขึ้นมาเต็มแล้ว ครับเวลาวาง เราก็วางอึ๊บ ให้มันได้ครึ่งหนึ่ง ให้มันกินไปครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่มันจะล็อกวงกบไว้ นะครับ ถ้าเราก่อมาถึงนี่แล้ว เวลาเราวางตัวเนี้ย มันจะอยู่ มันจะไม่ดิ้นนะครับ แล้วก็ก่อไล่ไปเรื่อยๆให้มันเต็ม มาตุ๊ด นะครับเราก็ก่อไปเรื่อยๆ แล้วพอเราได้แถวนี้ เต็มวงกบแล้วเนี่ย เราก็หยุดพรุ่งนี้เราค่อยมาก่อขึ้นให้มันถึง ข้างบน ในระดับที่เราพอว่าเราจะเอาสูงแค่นี้ นะครับ โอเคไหมครับ
ทางไหนก็ได้นะครับ
มันทำในหนึ่งวันไม่เสร็จ
อะไรนะ
มันทำในหนึ่งวันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ต่อให้รอบเลยฮะให้มันสูงแค่เมตรหนึ่งให้รอบบ้านเลยฮะ
มันก็จะเป็น มันก็จะเป็นว่า
เอาเก็บทีละน้อย
1 วันเพื่อตั้งวงกบใช่ไหมครับ2 วันเพื่อให้อิฐอยู่เสมอวงกบ วันที่3เพื่อที่จะเอาก้อนอิฐก้อนนี้ปิด ทับหลังวงกบ
มันก็อยู่ที่
วันที่ 4ก็ค่อยเสร็จ
ว่าเราทำแต่ตั้งวงกบ